พี่น้องครับมื้อแรกอย่าลืมนะครับเด้อไล่สด ไล่สดช่องร้อยวันแมนโชว์นะครับร้อยสร้างสิร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตร้อยสร้าง
เบ้ย
เพลงหยังก่อเพลงเพื่อชีวิตเพลงหยังนี่ล่ะ
เพื่อสิ
ผ่อนคลายผ่อนคลายวันหยุด
ผ่อนคลายวันหยุดครับ
ผ่อนคลายวันหยุดนะครับเดี๋ยวไล่สดมื้อแรกฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากเขาไปถาเบิ้งยูเพจร้อยวันแมนโชว์มาแล้วพอแล้วมาแล้วป่ะลุย
โต้โต้
อ้าวเปิดอีกยักช่องก็ได้ป่ะเนี่ย
มา
สวัสดีพี่น้องยามมื้อแรงครับ
จวดจัด ครับผม
ใส่แง่ไปแล้วหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย มาใส่กับพ่อแหลมแต่ยามมื้อเช้าผลมาผลมายามก่อน
ครับ มือเสาร์มันมายามก่อนมันบ่
ครับสวัสดีครับช่องคนเลี้ยงสร้างครับเด้อ
ครับผมสวัสดีช่องไอ้หลอยครับผม
พ่อแหลมบ่เอาวะ ไปขนไปตัวห้าวัน
เอามีมีหน้าที่ขนได้บัดนี้ครับผมพี่น้องนะครับขนให้พ่อมันก่อน
พ่อแหลมเป็นคนใส่เฮาเป็นคนขนของไปให้เรา
นี่ อ่า
ไป เอาใส่สอบให้ได้ไปโหลดได้ป่ะเนี่ยไปพี่น้องครับไปใส่แงบกบ
เอาพ่อโซ่เงียบให้จักหน่อยนึงเนี่ย โซ่เงียบ
อัน เมื่อเช้าได้สองตัวปะนะ
โอ้สองตัว
ใช่ละเนี่ย
นั่นน่ะเนื้อน้ำสร้างนั่น
ท่าน นี่นี่เนี่ยอยู่ย่ำผม
ไป
ไป
ไปกันเลยเย้เย้เย้ อ้าว ไปเต้อเต้อเต้อ ใส่แงบกบอีกแล้วครับพี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่น
หมานเสร็จแล้ว
เพิ่นหวานได้สองตัวจักยามเบิดบ่เบิดซ้ำได้บ่ฮู้จักนำเพิ่นเลย เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ ตัวได้ซื้อมาใหม่บ่พ่อเนี่ย ซื้อมาใหม่หรือจังไดนี่ นี่แหละ
เอาแม่มือเศร้านี่
โอ้เมื่อนำ เออ
มันถือกบแหม
เออไปไปซะนะ โอ้ตัวถือกบเพิ่นเอาเมื่อนำมื้อเช้านี่
บ่เอาบ่เอาเนี่ยมาใส่เด้
โต้โต้ไปครับพี่น้องโต้โต้นี่ความหมายของมันคือไปไปเลยครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าสารนี่เด้
ว่าซาน
โอ้
ไปรอดเลยมามื้อนี้บ่ฟ้าวบ่ได้ดอกผมว่าน่ะฟ้าว ฟ้าวรถเกี่ยวเขานี่บ่ฟ้าวค่อยๆไปมื้อนี้
มาพอมาพอมาพอมา
ค่อย ค่อยใส่เอามื้อนี้ บ่ฟ้าวคือเมื่อวานดอกพี่น้องมื้อนี้ ไป เอาเหยื่อใส่ก่อนก่อนอื่นน่ะ มาใส่ก็ต้องมาใส่หนองที่อัน ให้หน้าที่เขาเจ้าเกี่ยวเขาออกแล้ว
แมน
มันจังสิบ่เหยียบเขาเพิ่นนะครับพี่น้อง
แมนครับแต่อันนี้เพิ่นคือบ่เกี่ยวไอ้
ตัวนี้เข้าไปตรงนั้น เอาใส่เหยื่อเบิดสุบังก่อนจังเอาไปใส่เนาะพ่อเนาะ
เออ
มันจังสิบ่ยากคือเมื่อวานนี่ เขามีเคล็ดลับเลยเด้ปืดว่าตัวใหญ่แต่มื้อนี้
เออซุปมาจะว่าจะปน้เด้
อุ ย
โอ้ก็สวยหรูเลยเนาะแบบนี้เนาะ
บ่แม่นเอาปลาเข็งมาใส่กบแหม ต้มอันต้มปลาเข็งป่นสิบ่อิ่มกว่ากบอยู่ติบ่ <laughs> ต้มปลาเข็งป่นสิบ่อิ่มกว่ากินกบอยู่ติ
ทางมัน
โอ้ย
ไม่ใช่หน่อยคือว่ากบอันตัวซ้ำเขียดหมูใหญ่เนี่ยหั่งว่า
เอา
ผมว่าปลาเข็งมันนี่ปลาเข็งในต้มอิ่มกว่ากบพุ่นนี่ มันได้ไปน้องมีตัวใหญ่ไม่เอา
ยังยังอยู่
มันแม่นอยู่บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็จังก็จังอันสุภาษิตโบราณเนี่ย
ผมถามนะแม่นเหยื่อไงกว่ากบ
แม่น ว่ากินปลาเข็งสิบ่แซ่บกว่ากบอยู่ที่พ่อกันว่าจังซั่น มันแม่นบ่นี่
มันบ่หลอนเขาก็เมียปนตัว
โอ้ มันบ่ได้บ่ฟัก
เบิดแล้วบ่
บ่ได้ฟักคือจังอันขี้กระเดือนแน่เนาะ
เออ
โอ้
ปาดเหยื่อใหญ่กว่ากบพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่ง
มันแม่นบ่นี่คือจังสุภาษิตโบราณน่ะขี่สามจากตั๊กแตนเด้อนี่ มันสิบ่คือขี่สามจากตั๊กแตนติพ่อ
พูดแล้ว
ตัวนั้นใส่ไว้คือเก่าบ่ชื่อใดอยู่บ่มีใส่เนี่ย
นี่เด้นี่เด้มองนี่เด้นี่
เดี๋ยวผมสินำเบิ่งห้อยเก่าอยู่ดอก
มามึงดู
ผมสินำเบิ่งพอพอสิลืมอยู่เอาตัวนี้ใหญ่กระสอบยังอีกอยู่นี่ห้อย ใส่เบิดก่อนนี่
นี่
ห้อย เตรียมมาให้อยู่ไหม เอาเนี่ย
โอ้ยใส่หลายเลย
เนี่ย เนี่ย
เต้าโดน
เอาเอาเอาเดี๋ยวผมสิรอเบิ่งก่อนเด้อของหมู่บ้านนี่เด้อ
รอเบิ่งรอเบิ่ง
นะคุณน่ะเบิ่งแต่ตัวปลาเค็ง ตัวปลาใหญ่กว่าเหยื่ออ่อนเหยื่อใหญ่กว่ากบพี่น้องครับ มีปลาเข็งตัวละสามนิ้วครับได้ได้กบตัวละสองนิ้ว
โอ้
เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเนาะ อันเยื่อใหญ่กว่า
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เอา เอาเลยสิ
เดี๋ยวผมนำซองเบิ่งตัวนี้ก็เด้อ สร้างเอากระสอบนี้ไปผลให้เรานะยามมันปิว เอาเลี้ยงมาเลย
เน็บดาบผม
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เดี๋ยวจะไปรอเบิ่งอันอันนี้ก่อน โอ้ยผมน่ะว่าเป็นปลาถือไป
เอาไอ้ร้อยเจ้าไปไปรอบมองไหนเราใส่ไปมองไหนจำได้บ่นี่
เมื่อวานนี่ละเดี๋ยวก็สิรอเบิ่งให้ยานมันจื้อบ่ได้นี่เดี๋ยวนั่นคืออยู่ตะโคกพี่พ่อตัวนี้ ไม่ยังเนี่ย
อยู่ตรงโคกนะ
ไม่ยังตัวนี้
มันมันขาดตัวนั้น
เอาบ่นี่เด้ไอ้ร้อยอันนึงนี่
แต่มันยุ่งได้บ่
อืม
ไอ้ร้อย
ใส่
เตี้ย
นี่เพิ่นใส่ไม้มั้งตัวนี้
ใส่ไหมใส่ไหม
เออตัวนี้ใส่ไม้ปล่อยแล้วรวดนี่
ใส่มือเข้า
โอ้ใส่มันเต้า ย่ำได้แล้วยันแรงแล้ว
นี่ละตัวนี้มัน ขาดพ่อจะเอาบ่
เดี๋ยวสิรอเบิ่งให้เพิ่นก่อนพี่น้องเพิ่นใส่ไว้เมื่อวานนี่ตัวนึงเนี่ย ตัวนี้ใส่ไม้กันบ่พ่อเนี่ย ใส่ไม้บ่เนี่ย เออนี่ก็ใส่ไม้
ลองจำได้ครับผมไปเพื่อไปก่อน ครับ
แน่ตัวนี้ได้สั่น
หาอยู่หากิน
ขาดก็เอาเมื่อ เอาเมื่อซ้อม อย่ามาถิ่มเสียดายมันเอาเมื่อน้ำ
วิธีหาอยู่หากินชาวอีสานบ้านเฮาครับผมปวดจันร้อยคนเนี่ยอย่างลุงพงโอ้ยผมบ่ได้เอาเกิบบูดมาบ่มี
อืม บ่ไปหยังถือ้
โอ ผู้ใดปลาคอตายไหมใส่นี่บักใหญ่เลยไหม
โอ้ตัวบางไงนึงไหม
ตัวบักใหญ่ไหม โอ
โอ้ ด
ย
ปุ้ย
โอ้ ยเนาะ
จับไปกันนะพอมันบ่ทันเหม็นนี่นี่
โอ้โอ้ยโอ้ย
ยังแข็งอยู่
คือมาห้อยอยู่สิวะ
ปดมันหนีน้ำเหม็นบ่
โอ้ย เหม็นบ่
ดมมึงดู ต่อยดม
เห็นไง
ดมปากคอ
โอ้ยเนาะ
ว่าแม่นหอมแก้มผู้สาวพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยดังฟีดหลด
ตัวนี้มันขาดไขมันคือบ่มี
เอาสิถือยางน้ำกระแทกเด้อ
มันเริ่มใช้เงี้ยว
ได้เดี๋ยวผมถือไปเดี๋ยวผมถือซอยแล้ว
โอ้ดีอยู่ฟอง
เอาเอาไว้หันเอาไว้ก่อนตัวนั้น
เอาไปใส่โลดโอ้ไอ้ร้อย บักง่ายเลยนะ
โอ้บักไงเลยตัวนี้
ยัง
ปาดปะคอไหม
โอ้ยบ่ได้เอาเบ็ดพ่อมาตีเนาะ
ปาด บอกกันมีแหใส่บ่อยู่ของน้องเลยนี่
โอ้ยแหมันก็ฆ่าต้นเขาอยู่เขา
ปาดปะคอแม่ตีไล่กินเราได้นี่ โอ้สะพอมันตายปลาไหลตัวนี้เอาไว้ก่อนห้วย เสียเมื่อ อย่าไปใส่อีกเลยครับมันขาดนั่น
เอาเอาเอาพ่อเอาแบกไปใส่ก่อนเวลามันจังไงเอาไปเลือกหมองใส่มันยังไง
นั่นปลาเข็งเจ้าโอ้ปลาเข็งเจ้าไปเอิ่นมูนมาของที่ล่ะ
ม้วนม้วน
มามาเดี๋ยวเอามาตัวใดแล้วแล้วเอาคู่ออก อืม
เอาตัวใดไปแน่
เอามาเบิดนั่นละ
มันน่ากระสอบ
พ่นเสียวรออันกระแทกเขียวๆหมดเด้อ เดี๋ยวไปใส่น้ำมันให้ไป
โอ้อันนั้นเขา
ถือเอารถห้วยอย่าไปใส่กระสอบโอ้ยเอามา สิถือให้
อันนั้นเขาเขาประท่านอีกเกี่ยวได้ฟังนั่น
บ่แม่นนี่ไหมบ่แม่นเขา
เอายังไง
เอามาเบิดส่วนนี่
<laughs> บ่แม่นเขาบ่นั่น
เอามาอีกอันนี้หน่อยป่ะนี่
เอามาเดี๋ยวลูกสิเทือนนี่ให้
เขา เออมาบัดนี่ ไป เขาตกเลาะใส่น้ำกันแท่หน้าไปพี่น้องพี่ มาพี่มาพี่มาเลาะใส่ริมฟังมันพี่
บ่ได้อันนั้นเอาไว้พ่อ
โอ้ปลาหลายอยู่ตัวนี่พี่น้องเอ้ย เอาสิตัวนี้ผมสิใส่เด้อสาบานนี่เด้อ ผมสิใส่รอไปนี่เด้อ ทางนี้กับปลาทางบนกับปลา แล้วใส่ไปเพิ่นก่อนพี่น้องนะครับ ใส่บังกบกับพ่อแหลมยามมื้อแลง มื้ออื่นสิได้มาหยามน้ำเพิ่นบ่มื้ออื่นนั่นน่ะ เพิ่นสิมาเองเพิ่นอีกคือเก่า พี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่แม่นเขาสร้างเอ้ยป้าหญ้าตัวนี้ นี่ครับเลาะใส่น้ำมันนี่ล่ะพี่น้อง น้ำก็ยังหลาย เดี๋ยวใส่พอก่อนพอใส่ทั้งผลจะร้อยใส่ทั้งนี้ สามบังใส่เลี่ยงกันไปนั่นละ นะครับสุดผุนพอดี เอาเริ่มเริ่มบ้างหนึ่ง อ่าใส่ละง่าเพิ่น นี่ใส่ไล่นี่พี่น้องเอ้ย กบมันสิเขามาเล่นปลาดุกโอปลาอาเข็ง เอา เปี้ยงปกจักหน่อย นี่ ที่ต้มใส่ครับอันนี้ ทับไว้ไปมันไป เนี่ย จกเบิ่งพร้อมมองเขาเขาได้บ่ มันเขาไปแล้วออกน้ำบ่จัก เอาโอเค ปลาเข็งสิออก เอาเรียบร้อย หลังหนึ่งอยู่นี่ใส่รถเด้อทางนั้นสองบ่ลูกอะ <laughs> ผมสิใส่รอฟังนะพอเด้อแนมเห็นอยู่ดอก ผมบ่ได้โปกนะยามมายามนั่น เจ้ามืออื่นลักมายามก่อนอีก เพีย นี่ได้บ้างนึงนี่บ้างบ้างในได้ยามบ่นี่ นี่บ้างในได้ยามบ่นี่ บ่แม่นผมใส่ไว้เมื่อวานนี่แม่พ่อได้ยามบ่นี่ เดี๋ยวลองเปิดดูเพิ่นได้ยามบ่ โอ้มีแต่ปลาเข็งแสดงว่ายามแล้ว อืม มันต้องเฟียดทางออกพี่น้องให้มันเป็นเปลี่ยนนะครับ กบสิมักเป็นเปลี่ยนตัวพี่น้องเลย อืม กบมันสิบ่มักหก ว่าแต่เปียดทางให้เพิ่น นี่โอเคพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับบาทนี่ เสียเมื่อได้บาทนี่แล้วเราได้บาทเนี่ย ใส่ไว้น้ำมันนี่ล่ะอีพอจื้อได้อยู่นะพอเนาะ จื้อได้อยู่เนาะนี่ล่ะลูกใส่บ่บ่หกดอกใส่เป็นแปดนึงดอก อยู่ริมสุดพี่ก็มีเด้อสองสามบ้างเด้ออยู่พี่เด้อ ริมสุดพี่ก็มี นะครับใส่อยู่ให้หน้าให้เดียวนะพี่น้องผมเนื่องจากว่าเพิ่นเกี่ยวเขาให้เดียว อ้าวคำนี้แรงนี่พี่น้องเอ้ยใส่แงบเรียบร้อย พ่อแหลมกับโทนคนเลี้ยงสร้างจานหลอย มื้อนี้พากันมาใส่แงบกบ เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ก็ใส่แต่ว่าใส่แบบฟ้าวๆถ้าว่าไปเกี่ยวเขา มื้อนี้พ่อแหลมเลยส่วนมาแก้มือใหม่นะครับพี่น้อง อ้าวสิหมานบ่หมานมื้ออื่นพ่อแหลมมาจำ จังถาเบิ่งช่องพ่อแหลมก็ได้ขัดจานหลอยได้มาจังสิได้เบิ่งช่องจานหลอยนำ ขันบ่ได้มาก็เบิ่งช่องอีพ่อแหลมเด้อพี่น้องเด้อ มือแรงมือแรง จวดจวดกันเด้อไล่สดเด้อมือแรงเด้อ ไล่สดช่อง อ่าเพจเพจบ่แม่นช่องไล่สดทั้งเพจหลอย วันแมนโชว์นะครับสิร้องเพลงเล่นๆกับสร้างมือแรงนะครับเอาเพลงเพื่อชีวิตพอสร้างก็เคยอยู่ผับมาก่อนนะครับพี่น้องครับเอาจะได้พ่อกันมือแรงพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับคลิปนี้เอาแล้ว ใส่แงบกบอีกแล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้วบาดนี้นะครับมันหมานเด้อ